การสร้างความมั่นคงทางการเมือง
การสร้างความมั่นคงทางการเมือง หมายถึง การสร้างกลไกและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อเสถียรภาพและความยั่งยืนของระบบการเมือง เป้าหมายหลักของการสร้างความมั่นคงทางการเมือง คือการทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ รู้สึกปลอดภัยมั่นคง และได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ หลักการสำคัญ การสร้างความมั่นคงทางการเมืองจำเป็นต้องยึดหลักการสำคัญดังนี้ ประชาธิปไตยหมายถึง ระบบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยสูงสุด ประชาชนมีสิทธิมีเสียงในการกำหนดทิศทางของประเทศ รัฐธรรมนูญหมายถึง กฎหมายสูงสุดของประเทศที่กำหนดกรอบและแนวทางการปกครอง รัฐธรรมนูญที่ดีควรเป็นประชาธิปไตย ยุติธรรม และคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน นิติธรรม หมายถึง หลักการที่ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน โดยไม่คำนึงถึงฐานะหรือสถานะทางสังคม การมีส่วนร่วมของประชาชนหมายถึง การเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ ความโปร่งใสหมายถึง การดำเนินการของภาครัฐต้องเปิดเผย ตรวจสอบได้ ประชาชนมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร การเคารพกฎหมายหมายถึง ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด การปรองดองหมายถึง การยอมรับความแตกต่าง หลีกเลี่ยงความรุนแรง และหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ กลไก กลไกสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเมือง ได้แก่ สถาบันทางการเมือง เช่น รัฐสภารัฐบาลศาลองค์กรอิสระ องค์กรภาคประชาสังคม เป็นต้น กฎหมาย เช่น รัฐธรรมนูญกฎหมาย เลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมาย เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน เป็นต้น กลไกตรวจสอบ เช่น องค์กรต่อต้านการทุจริต คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน สื่อมวลชนประชาชน เป็นต้น กลไกการมีส่วนร่วมของประชาชน เช่น การเลือกตั้งการประชาพิจารณ์การรณรงค์การร้องเรียน เป็นต้น แนวทาง แนวทางในการสร้างความมั่นคงทางการเมือง อาจดำเนินการได้ดังนี้ การส่งเสริมประชาธิปไตย การพัฒนารัฐธรรมนูญ การส่งเสริมนิติธรรม การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การส่งเสริมความโปร่งใส การส่งเสริมการเคารพกฎหมาย การส่งเสริมการปรองดอง ตัวอย่าง ตัวอย่างการสร้างความมั่นคงทางการเมืองในประเทศไทย ได้แก่ การปฏิรูปรัฐธรรมนูญ พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบ การปฏิรูปการเลือกตั้ง การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม การปฏิรูปตำรวจ การปฏิรูประบบราชการ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การส่งเสริมความปรองดอง ความท้าทาย การสร้างความมั่นคงทางการเมืองต้องเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่น ความขัดแย้งทางการเมือง ปัญหาทุจริต ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน ปัญหาภัยคุกคามจากต่างประเทศ